ผมว่าคนที่ดูตอนนี้ไปแล้วคงปฏิเสธกันไม่ได้เลยใช่ไหมครับว่าเป็นตอนที่แบบโคตร dark มากๆแม่งเป็นธีมหม่นมากเลยอ่ะคือไม่คิดเลยว่าเราจะเจอแบบตัวนี้คือในเรื่องกาจิอาคุตะมันก็ไม่แนวสดใสขนาดนั้นแต่เอาหวังหลายๆคนก็ไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้กับตัวละครที่คุณรักใช่ไหมครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยพูดไว้ในประวัติการเดินทางของอาโมว่าผมมันจะมีคลิปแยกที่เกี่ยวพูดคุยกับเรื่องนั้นให้สรุปไม่ต้องมีแล้วครับผมเพราะตัวอนิเมะทำการเฉลยให้เรียบร้อยเลยนะเดี๋ยวเราพูดคุยกันแบบจัดเต็มในคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมทำการแกะพูดคุยลงรายละเอียดเจาะลึกและอธิบายเนื้อหาต่างๆที่เพื่อนอาจจะไม่เข้าใจในตอนนี้ให้นะครับแล้วก็ก่อนไปรับชมคลิปกันเนี่ยอยากขออภัยเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับในตัวอนิเมะปะทะมังงะตอนที่สิบสองเนี่ยผมบอกไปว่ากาจิอาคุตะมันน่าจบตอนที่สิบสามเพราะว่าผมมาดูผ่านตัว Netflix และ Netflix เนี่ยเขาตั้งตอนไว้ที่สิบสามตอนนะครับผมคิดว่าเอ้ยหรือว่ามันจบสิบสามตอนวะก็เลยพูดไปแบบนั้นสรุปมีคนมาเม้นบอกว่ามันจบยี่สิบสี่ไม่ใช่หรอผมก็เลยไปเช็คกับทาง Official ให้นะครับสรุปกาจิอาคุตะเนี่ยก็คือยิงยาวยี่สิบสี่ตอนเลยนะซึ่งคาดว่าน่าจะไปจบลงในช่วงอีเวนต์ตามล่าหานักขายข้อมูลที่จะเป็นการเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับต้นตระกูลของรูโดอันนี้เท่าที่ผมคิดไว้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะไปถึงตรงนั้นจริงหรือเปล่านะแล้วก็ก่อนไปรับชมคลิปกันนะครับอย่างเช่นเคยครับในคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตบางส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสคริปต์กันเลยดีกว่าเปิดมาฉากแรกเลยอันนี้ต้องบอกว่าทำดีหมดทั้งสองเวอร์ชันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอนิเมะหรือจะเป็นตัวมังงะแต่โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมชอบในเวอร์ชันมังงะมากกว่านั่นคือฉากหน้าของตะลุงที่มารับตัวอาโมไปดูแลต่อครับในเวอร์ชันมังงะเนี่ยผมรู้สึกว่าหน้าตาของลุงมันดูโรคจิตนะคือในอนิเมะเนี่ยมันให้ feel ดูน่ากลัวผมเลยบอกว่ามันทำดีสองเวอร์ชันเว้ยหน้าตาของอนิเมะแม่งก็ดูน่ากลัวจริงๆแต่ว่าถ้าเทียบกับในตัวมังงะผมรู้สึกว่าหน้าตาของมังงะแม่งอย่างกับฆาตกรโรคจิตมันให้ feel แบบทั้งหน้าหวาดกลัวหน้าหวาดระแวงแล้วก็หน้าขยะแขยงไปพร้อมๆกันนะครับเนกอะปะแล้วด้วย feel ที่มันให้มากกว่านี้เนี่ยผมเลยคิดว่าต้นฉบับทำได้ดีกว่านะเปิดมาปุ๊บก็บอกว่ามังงะทำดีกว่าแล้วสงสัยตอนนี้โดนยับแน่เลยไม่ครับผมอยากจะบอกว่านี่อาจจะเป็นเพียงแค่จุดเดียวที่ผมรู้สึกว่ามังงะทำดีกว่าถ้านับจากภาพรวมทั้งตอนก็ได้เพราะที่เหลือเนี่ยตัวอนิเมะทำได้ดีกว่าหมดเลยครับยกตัวอย่างเช่นอาโมในวัยเด็กอย่างตัวอนิเมะเองจะมีการปรับเค้าโครงหน้าของอาโมในวัยเด็กให้ดูน่ารักมากยิ่งขึ้นถ้าเปรียบเทียบกับในเวอร์ชันมังงะนะครับผมมั่นใจเลยว่าพอเปรียบเทียบกันแล้วหลายๆคนน่าจะเทใจให้กับน้องอาโมตอนเด็กในเวอร์ชันอนิเมะมากกว่าแล้วก็ฉากต่อมานะครับตัวมังงะทำออกมาผมรู้สึกชอบแล้วนะมันดู dark ดูหม่นแม่งดูเป็นตลกร้ายดีอะแต่ว่าในเวอร์ชันอนิเมะแม่งทำได้เหนือขั้นกว่าตัวมังงะไปอีกว่ะมันเป็นฉากที่เป็นแบบการ์ตูนใสๆอะแต่จริงๆแม่ง dark สัตว์เลยนะเว้ยตอนที่แม่อาโมพาอาโมมาขายให้กับตะลุงคือในมังงะครับมันจะไม่ได้เซ็นเซอร์หน้าคุณแม่ไว้ก็จะเป็นหน้าคุณแม่ยิ้มแบบปกติยิ้มแบบเห็นรอยยิ้มไม่ได้เห็นฟันแต่ในเวอร์ชันอนิเมะครับตัวใบหน้าของแม่เนี่ยแม่งจะขีดแบบยุ่งเหยิงดูเหมือนแบบเป็นความ chaos ส้นตีนอะไรสักอย่างหนึ่งแต่รู้อะไรปะ คำที่ว่า chaos แบบเนี้ยพอแม่มันฉีกยิ้มอ่ะคือทำให้รู้สึกหมั่นไส้อีแม่มากขึ้นอ่ะจากตอนแรกเราก็สามารถมองโลกในแง่ดีได้ว่าแม่อาจจะขัดสนอะไรหรือเปล่าแต่ถ้าดูจากในอนิเมะแล้วคือแม่แม่งเหี้ยมแบบไม่มีมอม้าเลยครับลองไปสะกดกันดูนะครับว่ามันอ่านว่าอะไรและจุดต่อมาที่แบบผมช็อกช็อกมากๆคือไม่คิดว่าทีมงานแม่งจะมาแบบนี้ผมแบบโอ้โหไอเชี่ยเอางี้แล้วกันพูดจากตรงๆจากใจไม่แหลเลยนะในคลิปประวัติการเดินทางของน้องอาโม่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมมีคลิปจะมาคุยกับเพื่อนๆในคลิปหน้าใช่ไหมครับที่บอกว่าถ้าตอนที่ สิบสาม on air เมื่อไหร่เพื่อนๆได้ดูคลิปนั้นแน่ผมกดลบคลิปนั้นทันทีเลยครับเพราะมันไม่จำเป็นเลยมันมาพูดคุยในตัวนี้คือจบเลยครับคือตอนแรกผมและน้องตัดต่อคุยกันว่าเฮ้ยทีมงานอนิเมะอ่ะแม่งมีสิทธิ์กักแน่ๆนะเว้ยอาจจะกักเหมือนตัวมังงะเลยครับทำให้พวกเอาหวังอ่ะแม่งมีความหวังในมังงะคือไอฉากภาพแนวการ์ตูนนะครับมันจะเป็นภาพของอาโมยกขาขึ้นสูงอันนี้ผมพูดของตัวมังงะให้ดูก่อนนะครับแบบท่าชายนำหญิงนอนอะไรประมาณนั้นแต่มันสามารถตีความไปอีกแบบได้แบบน้องอาจจะยังไม่โดนก็ได้คือคนเรามันสามารถมีความหวังได้ถูกป่ะมันเป็นตัวละครที่เราชอบไงแต่ว่าทางทีมงานอนิเมะแม่งคือทำลายน้ำตาหวังกูจะจัดปรับฉากใหม่เลยครับไม่ต้องคิดกันเยอะแม่งไม่ต้องยกคงยกขาแล้วเห็นไปเลยว่าล่อกันกระหน่ำกันมิดด้ามเต็มถังและงัดเปาะ <laughs> คือทีมงานแม่งทำถึงจัดผมว่าทีมงานอ่ะเขากลัวว่าคนมันเอามาถกเถียงกันต่อว่าแบบอาโมโดนแล้วหรือยังสรุปน้องรอดไหมก็ทำให้เห็นชัดเจนไปเลยว่าน้องเนี่ยมีงานปะทะแน่ๆอยากขึ้นเรือกดหนึ่งฮะแต่เอาจริงๆอันนี้ผมไม่ได้พูดเข้าข้างนะเว้ยถ้าไม่นับเรื่องที่ลุงอ่ะมันดูโรคจิตหรือฉวยโอกาสเรียกฉวยโอกาสได้ปะวะก็ในเมื่อมันซื้ออาโมมาแล้วผมถือว่ามันดูแลอาโมดีนะครับคือตั้งแต่ที่อาโมเป็นเด็กเข้ามาเราจะเห็นว่าข้าวของเครื่องใช้ครบไปหมดเลยไม่ว่าเป็นตุ๊กตาสิ่งอำนวยความสะดวกเสื้อผ้าหรือแม้กระทั่งของกินแต่ก็นั่นแหละคือเหมือนแม่งซื้ออาโมมาก็มีจุดประสงค์แฝงอะนะครับเหมือนน้องน่าจะโดนแต่เด็กแล้วนะตรงนี้เผื่อเพื่อนๆไม่รู้คิดว่าตอนนั้นอาโมอาจจะโดนครั้งแรกหรือเปล่าคือถ้าฟังจากสิ่งที่อาโมพูดนะครับที่แบบว่าอีกแล้วเหรอลุงห้องนี้ทำพิธีกรรมอาโมทำแบบนั้นอาโมมีความรู้สึกแบบนี้ใจเต้นตึกตักมันคืออะไรผมคิดว่าไอ้ลุงเนี่ยมันน่าจะทำกับอาโมตั้งแต่น้องเป็นเด็กแล้วล่ะครับก็คือน้องโดนทำมาตลอดอันนี้เนี่ยก็แอบออกแนวแบบโดนย่ำยีเหมือนกันนะต่อมานะครับนั่นคือการเปิดเผยสิ่งที่ทำให้เราได้รู้ว่าโลกเบื้องบนเนี่ยมันไปได้ยังไงนั่นคือจำเป็นจะต้องมีจิงกิที่มีความสามารถในการบินหรือไม่ก็เป็นจิงกิที่สามารถทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันบินได้เหตุผลที่ผมพูดแบบนี้เพราะเดี๋ยวในอนาคตมีการเฉลยตัวร้ายที่เป็นตัวจริงของชายใส่หน้ากากออกมาปุ๊บเพื่อนๆอาจจะงงก็ได้ว่าแบบเฮ้ยไอ้เวรนี่เนี่ยมันไม่ได้มีจิงกิที่เหมือนไว้บินได้นี่หว่าแล้วมันบินได้ไงผมเลยใช้คำว่าอาจจะเป็นจิงกิที่มีความสามารถทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เหมือนกับให้เราบินได้แทนไม่จำเป็นจะต้องเป็นจิงกิที่เป็นปีกอะไรประมาณนั้นครับจุดต่อมาที่อยากจะพูดถึงไม่ได้มีเพียงแค่คนที่เลือกจิงกิแต่จิงกิเองก็สามารถเลือกคนได้ ยกตัวอย่างเช่นรองเท้าบูทที่เป็นหนึ่งในซีรีส์ผู้เฝ้าดูที่ตัวอาโมถือครองอยู่ ผมขอเรียกสั้นๆว่าบูทแห่งคารมไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ซึ่งเจ้าบูทแห่งคารมตัวนี้เนี่ยมันเลือกอาโมชัดเจน ถ้าถามว่าดูจากตรงไหนก็ดูจากประโยคที่ลุงมันพูดว่าทำไมตอนที่กูใช้จิงกิตัวนี้เนี่ยมันถึงเหมือนไม่สามารถแสดงพลังแบบอาโมได้ แล้วทำไมจิงกิของกูถึงไปตอบสนองกับอาโม หมายความว่ามันก็สามารถเลือกคนได้เหมือนกัน เพราะอย่างที่เล็กเคยบอก ถ้าเกิดเราดูแลของดีๆ ของสิ่งนั้นเนี่ยมันจะมีชีวิตหรือจิตใจมันขึ้นมาถูกไหมครับ และด้วยการที่จู่ๆไอ้ลุงเนี่ยมันตื่นขึ้นมาและเห็นรองเท้ามันอยู่ที่มืออาโมเนี่ยก็ทำให้เกิดการยื้อแย่งจิงกิชิ้นนี้กัน จนกระทั่งไอ้ลุงเนี่ยถูกอาโมชนและหล่นลงไปกระแทกกับพื้นข้างล่างนะครับ แต่จริงๆแผลแค่นี้เอาพลาสเตอร์แปะก็หายซะเมื่อไหร่เลยใช่ <laughs> แล้วก็ในตอนนี้นะครับจะมีการเฉลยจุดน่าสนใจอีกจุดหนึ่งซึ่งผมเคยพูดแล้วในเนื้อหาเกี่ยวกับจิงกิซีรีส์ผู้เฝ้าดูถ้าเพื่อนดูคลิปที่เป็นตัวข้อมูลที่ไม่ใช่อนิเมะปะทะมังงะเนี่ยเพื่อนๆจะคุ้นกับประโยคนี้นะครับนั่นคือเรื่องการครอบครองจิงกิซีรีส์ผู้เฝ้าดูนั่นเองหนึ่งในเงื่อนไขที่จะเป็นจะต้องมีสำหรับคนที่จะถือครองจิงกิซีรีส์ผู้เฝ้าดูเนี่ยก็คือเป็นพวกที่เหมือนมีปมครับหัวใจเนี่ยเหมือนเป็นรูโหว่อยู่ต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาเติมเต็มสิ่งนั้นไม่ว่าเป็นคำพูดของชายสวมหน้ากากที่รองเท้าให้กับอาโมที่บอกว่าสิ่งนี้เนี่ยเหมาะกับเธอนะมันสามารถเติมเต็มเธอได้หรือเป็นช่วงที่อาโมได้เห็นสีหน้าของรูโดตอนที่รูโดรู้แล้วว่าตัวจริงของชายที่สวมหน้ากากแม่งคือคนเดียวกันกับคุณเทวดาที่อาโมพูดถึงและรูโดมันแสดงสีหน้าแบบนั้นออกมานะครับอาโมก็เลยบอกว่ารูโดพวกเราเนี่ยคล้ายกันเลยเนาะพวกเราจะไปจะต้องเอาสิ่งเหล่านี้มาคอยเติมเต็มซึ่งพอเติมเต็มมาได้ปุ๊บพวกเราเนี่ยจะมีความเป็นมนุษย์มากยิ่งขึ้นซึ่งพอฟังแบบนี้มันก็อาจดูหม่นๆเหมือนกันใช่ปะเพราะแบบของหรืออาวุธที่มันมาพร้อมกับพลังที่ยิ่งใหญ่อะสิ่งที่มันต้องการตอบแทนอะแม่งมีเสมอเลยนะเว้ยแต่ถึงงั้นนะครับในตอนนี้มันก็ยังมีประโยคที่เท่และผมรู้สึกชอบมากๆตอนที่ผมอ่านจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ผมก็รู้สึกว่ามันยังคงอบอุ่นเสมอนะครับนั่นคือประโยคที่อาโมพูดว่ามนุษย์เราเนี่ยเรียนรู้ที่จะยกมือขึ้นมาทุบตีหรือชกต่อยคนอื่นถ้าพูดง่ายๆคือสำหรับอาโมโลกใบนี้มันโหดร้ายเว้ยแต่ทางฝั่งของรูโดอ่ะก็ยื่นอีกมุมมองหนึ่งให้กับอาโมโดยบอกไปว่าแล้วทำไมเราไม่รู้จักเรียนรู้ที่จะยื่นมือเพื่อคอยช่วยเหลือคนอื่นหรือหาไมตรีจิตดูล่ะเหมือนกับว่าคนนึงเนี่ยมองโลกในแง่ร้ายอีกคนนึงก็เคยมองโลกในแง่ร้ายมาก่อนครับแต่เขาเคยเจอคนยื่นมือช่วยแล้วไงเขาก็มองโลกในแง่ดีเขาเลยอยากเอา mindset นี้เนี่ยไปแบ่งปันกับอาโมมันเป็นฉากที่ดูอบอุ่นจริงๆนะเว้ยก่อนที่ในตอนสุดท้ายนะครับของตอนที่ สิบสาม นี้เนี่ยจะจบลงที่อาโมโดนใครบางคนลอบจัดการครับและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดที่ได้มีการปรับเปลี่ยนดัดแปลงและแก้ไขรวมไปถึงการอธิบายลงรายละเอียดเจาะลึกถึงฉากต่างๆในอนิเมะกาจิอากุตะตอนที่ สิบสาม ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับตอนนี้เพื่อนๆชอบกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสวัสดีกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจนี่ถ้านึกถึงแอปสตรีมมิ่งต้องนึกถึงเรา NF Streaming